สวัสดีค่ะ อ้อย Channel มาแล้วค่ะ ป้าค่ะมื้อนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านเนาะจ้ะเนาะ ข้างนอกบ้าน ไปเบิ่งพืชผัก ผลไม้มีหยังแหน่บริเวณรอบๆบ้านนำเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้อย Channel แหน่เด้อค่ะเด้อ ป้าค่ะไปกันไปเบิ่งเนาะ
นี่จ้ะหน่วยบักเดื่อจ้ะ บักเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ มันก็สุกแล้วจ้ะเนื้อมันแตกเปลือกมันบางเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็บ่น่าจะหวานแรงปานใดจ้ะ ผิวบางแล้วก็เลยแตกเด้อจ้ะเห็นบ่ ลูกใหญ่อยู่ ลูกน้อยก็ขึ้นหลายลูกอยู่จ้ะ ตัดกิ่งมันออกเนาะจ้ะมันก็ขึ้นส่ำนี่ล่ะ บักเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะเบิ่งเบิ่งพามาเบิ่งบักเดื่อฝรั่ง เบิ่งหน่วยนี่จ้ะ กำลังสุกก็แตก เนื้อก็แตกผิวก็แตกคือกันจ้ะ หลายหน่วยอยู่จ้ะ หน่วยนี่ก็ผิวแตกคือกัน นี่จ้ะเบิ่ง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  ผิวแตกจ้ะผิวแตก เปลือกมันบาง แต่ก็บ่ทันหวานดอกจ้ะ พาเบิ่งบักเดื่อจ้ะพาเบิ่งบักเดื่ออยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ มีทุกผลไม้เอาโลดเต็มเลย ลูกนี่ ใหญ่ใหญ่จ้ะลูกนี่ เบิ่งแหน่ มันแตกคือกันจ้ะ เดี๋ยวจะ พาเก็บมาซิมจ้ะ มาเบิ่งบักแอปเปิลจ้า บักแอปเปิลอยู่บ้านจ้ะปลูกอยู่ในสวนนี่ล่ะจ้ะ ปลูกแบบธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ออร์แกนิกสุดๆจ้ะ อาศัยรดน้ำแหน่ฝนตกใส่แหน่เนาะจ้ะเนาะก็พอได้กิน จ้ะบ่ต้นใหญ่ดอกจ้ะต้นน้อยๆแต่ว่าลูกดกอยู่จ้ะ พวงนี่แฮ่งดก หลายลูกอยู่จ้ะพวงนี่ เดี๋ยวข้ามเข้าไปเบิ่งลูกใหญ่ๆ โอ้ย ลูกใหญ่ๆก็บ่มีดอกจ้ะ ก็สิขึ้นตามแบบธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ก็แนวนี้ล่ะต่างแดน ก็ได้กินนำเพิ่นอยู่เด้อจ้า ต้นแอปเปิ้ลนี่ต้นแอปเปิ้ล ทางพู้นก็มีต้นสาลี่เนาะจ้ะเนาะ ต้นสาลี่กำลังเป็นลูก เห็นบ่จ้ะ แต่ว่าก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้ดูแลใส่ใจปานใดเนาะจ้ะ ก็ตามธรรมชาติก็รดน้ำแล้วก็ฝนตกใส่แหน่ อาศัยฝนตกใส่แหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งต้น ต้นลูกท้อจ้ะ เบิ่งแหน่ มีสองหน่วยจ้ะ จั่งซี้ก็ว่ามีลูกเนาะจ้ะ มีอยู่สองต้นพู้น ขึ้นไปบักสูงก็บ่มี มันก็ต้นบักเดื่อฝรั่งจ้ะ บักเดื่อฝรั่ง ต้นบักกอก ที่เขาใช้เฮ็ดน้ำมันน่ะจ้ะ แล้วก็ต้นบักเดื่อฝรั่ง อันนั้นน่ะจักมันต้นอิหยัง จำชื่อบ่ได้ กินแล้วคล้ายคล้ายบักปาง เปรี้ยวๆส้มๆ เนสโปลี อิตาลีจ้ะ มีดอกไม้พร้อมจ้ะ เปลี่ยนสีแล้ว พาชม อ้อยเก็บมาแล้วจ้ะบักเดื่อ เดี๋ยวจะลองไปซิมว่ามันแซ่บมันหวานบ่ สิมาเว้าสู่ฟังดอกจ้ะ
จ้า อีกหน่อยหนึ่งก็จะพาชมบริเวณรอบๆบ้านเนาะจ้ะ บรรยากาศอิตาลีต่างแดน ช่วงบ่ายเป็นแนวจั่งใดก็ท้องฟ้าก็สดใสดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็บริเวณบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็คือบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ไผเฮ็ดแนวใดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็โดยแบบรวมรวมก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศรอบรอบบ้านจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง ต้นไม้หลายหลายเด้อจ้ะ เวียกบ่อึดจ้ะอยู่นี่เที่ยวกวาดแต่ใบไม้ ยามลมมาฝนตกแรงหลายใบไม้กวาดเข้าไปบาดนี้ใบไม้ กวาดแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็กวาดอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็แม่นต้นบักกอกจ้ะ ต้นบักกอก อยู่บ้านนี่ปลูกต้นบักกอกมีประมาณสี่ต้นจ้ะ มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ ก่อนหน้านั้นก็ตัดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็งอกขึ้นมาใหม่ถึงหน้าฤดูใบไม้ผลิ นอกนั้นก็ริมรั้วริมสวนก็มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศเขียวชอุ่ม